เงินหาง่าย นี่คือคำถามที่ง่ายที่สุดและสำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ แล้วเงินอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือเงินอยู่ที่คนค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าคุณอยากได้เงิน คุณต้องเอาเงินมาจากคน ขั้นตอนก็คือคุณต้องเริ่มจากเข้าไปหาผู้คน สร้างความประทับใจแรกพบ first impressions เพื่อให้เขาขอบคุณ และคุณก็ขายอะไรบางอย่างให้กับเขา โดยพูดคุยและโน้มน้าวจูงใจให้เขาเชื่อคุณ แล้วคุณก็ได้เงินจากเขา อันนี้คือจบค่ะ อยากให้คุณเข้าใจขั้นตอนง่ายๆในการหาเงินนี้ซะก่อน จะได้เลิกคิดว่าการหาเงินมันยากค่ะ เพราะนั่นแหละคืออุปสรรคที่ทำให้คุณไม่มีเงินค่ะ จำไว้ว่าไม่ว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อสิ่งนั้น อย่าคิดว่ามันยาก ถ้าเราคิดว่าเงินหายาก เงินจะหายากค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเงินหาง่าย เงินจะมาอย่างง่ายดายค่ะ จงคิดว่ามันง่าย อย่าคิดลบกับมัน จงคิดบวกกับมัน และที่สำคัญ อย่าหยุดต้องการมัน เพราะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ จงต้องการมันตลอดเวลา และเชื่อว่าคุณต้องได้มาค่ะ เรื่องของ mindset เรื่องของการเงิน เรื่องของการหาเงินนะคะ ถ้าเราคิดแบบไหน เราจะได้แบบนั้นค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เอก็เคยเป็นค่ะ เป็นคนที่คิดด้วยความขาดแคลน คิดว่าเงินหายาก เราจะไปหาเงินจากไหนล่ะ ตอนที่เป็นหนี้เยอะๆเลยนะคะ เราก็จะคิดปวดหัวว่าฉันจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ดี ฉันจะไปเอาเงินมาจากที่ไหนดี คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกค่ะ แต่เมื่อเราเปลี่ยนทัศนคติเรื่องการเงิน เชื่อไหมคะว่าเดี๋ยวมันจะมีหนทางค่ะ ที่เงินจะไหลมา เงินจะเข้ามา และตั้งแต่นั้นนะคะ ที่เอมาเรียน เอ็น แอล พี มาเรียนเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูด เปลี่ยน mindset ค่ะ เป็นของคนที่มั่งคั่ง พอเราเปลี่ยน mindset เงินหาง่ายขึ้น เงินมาจากผู้คนค่ะ เงินมาจากการที่เราสร้าง connection ค่ะ คนยิ่งรู้จักเรา สร้างตัวตนค่ะ สร้างตัวตนให้น่าเชื่อถือ อย่างเช่นเรามาทำการตลาดออนไลน์ เราก็จะต้องสร้างตัวตนให้คนรู้จัก ให้คนเห็นเยอะๆ ทำอย่างไร บางคนก็อาจจะใช้เงิน เรื่องของการยิงโฆษณา เพื่อที่ทำให้เราเจอคนมากมาย ผู้คนมองเห็นเรา เหมือนเราเป็น เหมือนเราส่งโปสเตอร์ออกไป แล้วเขาเห็นเราค่ะ หรือเราจะสายฟรีก็คือเรื่องของการสร้างตัวตน ออกมาไลฟ์สด ออกมาให้ความรู้ ออกมาให้ก่อนค่ะ จนสร้างความน่าเชื่อถือ อย่างเอเอง เอเป็นโค้ชใช่ไหมคะ เอก็จะให้ความรู้เรื่องของการเงิน ความรู้เรื่องของ mindset เรื่องของการเงินที่เอเปลี่ยนแปลงไป ปลดล็อกชีวิต ทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างไร ใช้กฎแรงดึงดูดอย่างไร เปลี่ยน mindset การเงินอย่างไร ให้เราคิดนะคะว่าเงินหาง่าย และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจ่ายเงินออกไป อย่าคิดเสียดายค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนจะคิดเสียดาย นี่คือความคิดของความขาดแคลนค่ะ จงคิดว่าเมื่อเราจ่ายออกไป เงินจะกลับมาหาเราร้อยเท่าพันเท่า เดี๋ยวเงินจะไปเรียกเพื่อนเข้ามาในกระเป๋าให้เราอีกมากมาย เงินจะเพิ่มพูน เงินจะเข้ามา และจงขอบคุณค่ะ จงเปลี่ยน mindset และขอบคุณเงิน ขอบคุณเงินในทุกๆวัน ขอบคุณเงินที่ฉันได้รับมาในวันนี้ ในทุกๆวัน ในทุกๆวัน ขอบคุณเงินในทุกๆวัน เมื่อเราขอบคุณเงิน เมื่อเราคิดว่าเงินหาง่าย แล้วเงินจะหาง่ายค่ะ เปลี่ยนความคิดแล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ มาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยกันค่ะ ช่องของ A นะคะ ก็จะเอา mindset ในเรื่องของการเงิน mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จมาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของโค้ช A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช A Easy Money